ทีมงานคอนฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับไปกันที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับวันนี้พลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและก็พันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและก็นายตำรวจใหญ่ในสงขลาอีกหลายท่านร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมแก๊งโจรกรรมหม้อแปลงไฟฟ้าทีมใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาเลยครับทีมนี้ก่อเหตุขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม ปีนี้ครับ ในพื้นที่ สิบ อำเภอของจังหวัดสงขลารวม ห้าสิบแปด คดีมูลค่าความเสียหายถึง สิบ ล้านบาทเลยครับจับได้ทั้งคนลักและคนรับซื้อไอ้คนที่ลักก็ไม่ทำให้มันรวยขึ้นครับไอ้คนที่รับซื้อก็ซวยไปด้วยส่วนคนที่เดือดร้อนหนักก็คือชาวบ้านและก็การไฟฟ้าที่เสียหายเป็น สิบ สิบ ล้านเลยครับเทียบไม่ได้เลยกับที่มันเอาไปขายได้ไม่กี่ร้อยได้ไม่กี่พันมันไม่คุ้มกันเลยจริงๆคดีนี้มีเจ็ดคนครับเป็นคนลักหกคนและก็คนรับซื้อหนึ่งคนจับได้แล้วสามคนครับประกอบด้วยนายปริญญาไหมพุ่มหรือว่าปาล์มอายุสามสิบสี่ปีหัวหน้าแก๊งนายก่อการชัยแก้วหรือว่าเฟิร์สอายุยี่สิบปีลูกทีมและก็นางฮายานอายุห้าสิบแปดปีคนรับซื้อครับนี่คือตอนไปจับนายปริญญากับนางฮายานครับ
เรามีไม้จับนะ ของศาลจังหวัดนาทวี นะ อ่า จากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงแป๊บเดี๋ยวครับผม
บุคคลตามหมายจับชื่อนางอาหยาดหมานเจริญถูกต้องไหมครับ ก็นางอาหยาดเนี่ย เป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดนาทวีที่ สี่เก้าสองทับสองห้าหกแปด นะ ลงวันที่ สี่ เดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด ในข้อหาลักของโจร
ส่วนอีกสองคนซึ่งถูกออกหมายจับแล้วแต่ยังหลบหนีมีนายเรืองศักดิ์เพชรด่านเหนืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและก็นายอนันต์หวันชิดนายอายุ สามสิบสาม ปีส่วนอีกสองคนรอออกหมายจับอยู่ครับ ส่วนสถานีตำรวจที่เกิดเหตุลักทรัพย์หม้อแปลงไฟฟ้าทั้ง ห้าสิบแปด คดีในพื้นที่ สิบ อำเภอของจังหวัดสงขลาประกอบด้วยสภ.จะนะ ยี่สิบสี่ คดีสภ.คลองอ้อยคง หนึ่ง คดีเทพา สอง คดีเมืองสงขลา หนึ่ง คดีทุ่งตำเสา หนึ่ง คดีสภ.ควนมีด หนึ่ง คดีสะท้อน หนึ่ง คดีนาทวี สอง คดีสภ.หาดใหญ่ หนึ่ง คดีสภ.ทุ่งลุง หนึ่ง คดีคอหง สาม คดีสภ.นามอม เก้า คดีรัตภูมิ หนึ่ง คดีสภ.สะเดา ห้า คดีสภ.บางกล่ำ สอง คดีคลองแงะ หนึ่ง คดีสะบ้าย้อย หนึ่ง คดีและควนเนียง หนึ่ง คดี ในการแถลงข่าววันนี้นะครับ ตำรวจได้ยึดเครื่องมือที่ใช้โจรกรรมหม้อแปลงไฟฟ้า เช่นคีมตัดเหล็กขนาดใหญ่ ประแจท่อเหล็ก
ที่เราจับได้สี่มามีลักษณะ
สำหรับเสียบรูเสาไฟฟ้าปีนขึ้นไปครับ
อยู่แล้วก็คือ จะไปรับซื้ออีก
แล้วก็เศษชิ้นส่วน
ไอ้ตรงนี้นะฮะ
ภายในหม้อแปลงไฟฟ้าที่นำไปขายครับ
ที่เราบอก ก่อนที่เขาเราขยายไปจนถึงคนรับซื้อ
พลตำรวจตรีวราเวชาภินันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ
นะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ย
กล่าวว่าคดีนี้ไม่น่าจะมีแค่สิบอำเภอ
เขาก็ยังไม่สามารถที่จะไปขายได้เพราะว่ามีเศษกระดาษมีเศษ
หรือว่าห้าสิบแปดคดีเท่านี้ครับอาจจะมีมากกว่านั้นหรือในจังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ
ลวดอะไรเขาจะไปเผาตรงนี้ก็คือส่วนของการเผาตรงนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำ นิติวิทยาศาสตร์ซ้ำอีกเพื่อที่จะก็แต่ที่เราทราบเนี่ยนะครับปีหกเจ็ด
เดี๋ยวไปฟังเสียงครับ
หกแปดนะครับที่จากการขยายผลเนี่ยได้ห้าสิบแปดคดีแต่ที่ว่าน่าจะมีมากกว่านั้นแล้วก็อาจจะไปยังจังหวัดใกล้เคียงมวลชนนะครับวันนี้ที่เราได้ เชิญท่านพี่น้องสื่อมวลชนมานะครับวันนี้มัน เรามีการแถลงข่าวนะครับ ผลการปฏิบัติของ
มันต้องแบบนี้ครับจับให้หมดทั้งคนลักและก็คนรับซื้อ
ตำรวจภูธรจังหวัด วันนี้เนี่ยตัวผู้เสียหายจริงๆ
มันเห็นแก่ตัวกันเกินไปครับ
จะมีอยู่ประมาณ
สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมให้กับชาวบ้าน
แต่น่าจะ เยอะ ซึ่ง
แบบนี้ตามจับให้หมดเลยครับ
ตรงนี้จะมีหน้าที่ ในการที่จะ ส่วนที่สามก็เป็นพวกเอกชน ผู้ต้องหาเหล่านี้เนี่ยเวลาทำจะเลือกพยานบุคคลเราเข้าไปแก้ไขไม่ทัน นะครับทรัพย์สินที่ได้รับเสียหายตามมาค่อนข้างเยอะ นะครับ
เรา มีหมายจับนะ ของ ศาลจังหวัดนาทวี
เจริญถูกต้องไหมครับ